นะลูกชิ้นนะ แม่ค้าลูกชิ้นยังไม่ออกเลย เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน ไม่ได้เรื่องเลยวะ นึกว่านอนหลับซ่าขี้เลย ลุกปุ๊ดเลย ไส้กรอก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลงนั่งคอยนั่งคอย นั่งคอยนั่งคอย <coughs> นั่งคอยนั่งคอย แล้วเขาทอดก่อน คอย ใจเย็นลูกใจเย็นแป๊บเดียว โอ้แป๊บเดียว ไม่มีข้าว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นั่งลงก่อนคอยก่อน คอยก่อน อืมคอยก่อน นั่งลงนั่งลง เอวมันจะขาด นะ <coughs> เอวมันจะขาดเลย ขี้ตาก็เต็มเลยเนี่ย
ใส่ถุงละกี่ไม้คะหรือว่า
มันร้อนลูกเดี๋ยวก่อนมันร้อนนะ แป๊บหนึ่ง
อันนี้ราดเลยนะคะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย เดี๋ยวก่อน มันร้อนลูกร้อนจังร้อนจัง
ปกติก็เลี้ยงข้าวหมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม ร้อนลูกมันร้อน ร้อนจังร้อนจังมันร้อน ค่อยกิน ให้มันเย็นก่อน มันเย็นก่อน เดี๋ยวฟันร่วง เดี๋ยวฟันร่วงเดี๋ยวฟันร่วง ได้ยัง เย็นยัง ฟันร่วงจนได้ ร้อนค่อยๆลูก ให้มันเย็นก่อน มันเย็นก่อนให้มันเย็นก่อน นี่ไม้ออกก่อนเดี๋ยวไม้อะไรเนี่ยไม้นี่ออกก่อนนี่ อือหือร้อนสะบัดใหญ่เลย อ่ะ กินพอประทังไปก่อน ไม่ใช่ข้าวไม่อิ่มอ่ะ อืมค่อยๆแทะ พอละไปแล้วนะ ไปแล้วนะกินดีๆนะมันร้อนนะเนี่ย งับมั่มเขาล่ะ